If happy ever after did exist,
อาหารมื้อเช้าข้าวต้มไก่กับน้ำเต้าหู้ วัตถุดิบมีดังนี้ วิธีทำตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันเล็กน้อยตามด้วยกระเทียมผัดจนกระเทียมหอม จากนั้นใส่ไก่ลงไปผัดจนไก่เปลี่ยนสี ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกไทย น้ำตาลทรายเล็กน้อย และผงปรุงรส ผัดจนเนื้อไก่เริ่มสุก จากนั้นเติมน้ำเปล่าตามด้วยข้าวสวย จากนั้นปิดฝารอข้าวต้มเดือดได้ที่ค่ะ และตักใส่จานพร้อมโรยต้นหอมและขิงตามใจชอบค่ะ การดูแลข้าวต้มไก่ช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณแม่และลดอาการอ่อนเพลีย น้ำเต้าหู้ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น มื้อเที่ยงฟักทองผัดไข่ วัตถุดิบ วิธีทำ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันและกระเทียมต่อด้วยไข่ ผัดจนไข่เกือบสุก จากนั้นใส่ฟักทอง ปรุงรสด้วยพริกไทยป่น น้ำปลา น้ำตาลทราย และเติมน้ำเปล่า ผัดจนฟักทองสุกและน้ำลดลง พอเสร็จตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ผลการดูแลฟักทองสร้างน้ำนมให้กับคุณแม่ได้เป็นอย่างดี ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงและดีต่อระบบขับถ่ายของคุณแม่ มื้อเย็นตับไก่ผัดขิง วัตถุดิบ ล้างตับด้วยน้ำสะอาด ซอยพริกหยวกหั่นหอม สับกระเทียม และซอยขิง วิธีทำ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าและเกลือลงไป พอน้ำเดือดนำเครื่องในลงไปลวกแค่พอสุก เสร็จตักใส่จานพักให้เย็น จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำกระเทียมหอมใหญ่ ตามด้วยขิง ผัดจนหอมและเริ่มสุก จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และน้ำตาลทราย นำเครื่องในที่ลวกลงไปผัดต่อด้วยพริกหยวก ผัดจนกว่าตับจะสุก พอเสร็จตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ผลการดูแลขิงช่วยให้ทางเดินหายใจของคุณแม่ดีขึ้น ช่วยขับเหงื่อ ไหลความเย็น ขับลม แก้ท้องอืด และช่วยให้เจริญอาหารของคุณแม่ดีขึ้นค่ะ แคลอรี่ใน 1 วันสำหรับผู้ป่วยหลังคลอด พลังงานทั้งหมดใน 3 มื้อ 1,496.4 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 154.1 กรัม คาร์โบไฮเดรต 607.2 กรัม ไขมัน 34.5 กรัม